สวัสดีครับ ผมอำนาจชัยตระกูลทองนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท STC Concrete Product จำกัดมหาชนครับ บริษัทของเรานะครับก็เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 30 ปีนะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะโซนพัทยาชลบุรีระยองนะครับ สินค้าของเรานะครับจะเป็นสินค้ากลุ่มประเภทผลิตภัณฑ์ concrete สำเร็จรูปนะครับยกตัวอย่างเช่นแผ่นพื้นเสาเข็มท่อ concrete แล้วก็ท่อระบายน้ำ concrete ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเรียกว่า box culvert รวมถึงมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น concrete ผสมเสร็จด้วยครับ แน่นอนว่าแบรนด์ XCMG นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับและเราเองในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเราก็จะมีการหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่องจักรอยู่สม่ำเสมอเพื่อพัฒนาในการทำงานของเราให้ดีขึ้นนะครับเราถึงมีความสนใจที่จะใช้งานแบรนด์ XCMG นะครับ ส่วน OCR นะครับเป็นบริษัทที่เราคิดว่าเป็น partner ที่ดีกับเราได้เนื่องจากการดูแลนะครับตั้งแต่การขายการบริการติดตั้งมีการบริการที่รวดเร็วอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากนะครับ แน่นอนครับว่าแบรนด์ของ schwing stetter นะครับก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำซึ่งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็คุณภาพที่ดีนะครับประกอบกับตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับคือบริษัท OCR ทำให้เราตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องจักรของ schwing stetter จากแบรนด์ XCMG ได้ง่ายขึ้นครับผม หลังจากที่ได้สัมผัสและใช้งานจริงนะครับเราพบว่ามีความแตกต่างจากเครื่องจักรเดิมที่เราเคยใช้อยู่นะครับการทำงานของเครื่องจักรเองนะครับก็ทำงานได้รวดเร็วตอบโจทย์กับการทำงานของเราที่ต้องการประสิทธิภาพการทำงานรวมถึงบริการหลังการขายของบริษัทตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ทำได้ดีทำให้เรามั่นใจที่เราจะเลือกใช้แบรนด์ schwing stetter โดย XCMG และก็ตัวแทนจำหน่าย OCR ต่อไปครับผม